มามามาดูเด็กๆครับผมเด็กๆ อุงยิงกับปิงกี้ อุงยิงกับปิงอัน เล่น water ครับเล่น water น้ำออกมาเด็กๆก็เอาเลย โรยน้ำตุ่มก่อนเนอะ โรยตุ่มมาเป็นเบลือ มามาดูนางปิงกี้ทุกคนดูนางปิงกี้อ๋อกัดน้ำกัดน้ำ ตุงติ้งเล่นน้ำไป อ๋อ นางบอกอะไรบุงบุงก็ไม่รู้ มามาเล่นน้ำใหญ่แล้วหลังจากที่ บ่อน้ำสกปรกไปหลายวัน วันนี้เด็กๆจะได้มีน้ำใสๆเล่นกันแล้ว แล้วดูนางนางอุ้งอิง นางอุ้งอิงนี่มันดื้อสมชื่อจริงๆเลยเว้ย อืม นู่นน้ำมันออกจากตรงนู้นลูก อ่า นาง <laughs> เออมันเหมือนเด็กน้อยเหมือนเด็กน้อย สงสัยอะไรไปเรื่อยเปื่อย โจมตีเลยปิงกี้โจมตีไอ้อุ้งอิงเลย นี่ไงนี่นี่ อันนี้นี่ โดนตบหน้าเลยเดินตบหน้าเลย ครับ